วิธีเพิ่มสินค้ารายการโปรดใน Facebook Affiliate Partner Affiliate สะดวกต่อการ เพิ่มสินค้าติดตะกร้าในวิดีโอ ก็สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเอาเทคนิคเรื่องของการเพิ่มนะครับ รายการสินค้า รายการโปรดนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปใช้ เพราะว่าถ้าเราเพิ่มไว้ที่สินค้ารายการโปรดเนี่ย พอครั้งต่อไปเราไม่ต้องมาหาอีกนะครับ เราก็เลือกไอ้สินค้าตัว เพราะว่าเราทำสินค้าเนี่ยเราก็จะเป็นวิดีโอตัวเดิมๆสินค้าตัวเดิมๆใช่ไหมครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคัดลอกลิงก์ เราสามารถที่จะเลือกสินค้าแล้วก็เอามาติดได้เลย เอามาแตะได้เลย เอาไว้ที่รายการโปรด ก็ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเรียนรู้การทำในหน้าทุกแพลตฟอร์มก็ฝากนะครับ คอร์สเรียน 399 สนใจทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะจ๊ะ ไม่ยากนะทุกคนพอเข้ามาในนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ตัว Affiliate ไปสมัครก่อนเนาะ กดไปครับ Partner Affiliate ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันมีคำว่าสินค้าหรือว่าแบบสำรวจ เราจะกดตรงสินค้านี่ก็ได้นะ เห็นไหมมันก็จะมีสินค้ามาให้เราเลือกเต็มเลยนะครับ เราก็เลือกจากตรงนี้ก็ได้ แต่บางทีเนี่ยเรามีสินค้าที่เรา เนี่ยถ้าเราเลือกจากตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสินค้ามันมีให้เราเลือกได้เลยเนี่ยเราจิ้มได้เลยมันก็จะติดเป็นรายการโปรดได้เลยไหมครับนี่พอเราเลือกจิ้มปุ๊บเป็นรายการโปรดแบบนี้ ถ้าเราจะลบออกเนี่ยเราก็กดตรงหัวใจมันก็ลบออกเห็นไหมอันเนี้ยมันดียังไงมันสะดวกครับต่อการที่เราจะเอาสินค้ามาติดตะกร้าเห็นไหมเนี่ยเราก็มาเลือกได้ ทีนี้บางทีสินค้าที่มีอยู่ตรงนี้มันไม่มีที่เราเคยเลือกไว้ใช่ไหมครับ วิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆเข้ามาในบ้านส้มของตัวเองเนี่ยแล้วก็ไปที่อะไรครับ สินค้าที่เรากดถูกใจไว้ ตรงนี้นะ สมมุติว่าผมอยากหาสินค้าสักตัวหนึ่ง เอาตัวไหนดีสมมติผมจะเลือกสินค้าตัวนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ตัว ผมใช้ iOS นะครับ iOS เนี่ยมันกดค้างไว้มันจะกด เวลาเรากดเข้าไปในรายการสินค้าเนี่ยเรากดค้างที่ชื่อเห็นไหมครับ สินค้ามันจะให้เรา Copy ชื่อได้ แล้วเราก็ย้อนกลับมาในนี้นะครับ หรือถ้าไม่งั้นเพื่อนๆก็ต้องจำแล้วพิมพ์เอานะพิมพ์เอาเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยเห็นไหมบางอันเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยเราก็เลือกได้เลยครับ นี่เห็นไหมมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์อันนี้สมมติอันนี้ คลิกเข้าไปดูนะครับ แต่แล้วเราสามารถคลิกเข้าไปดูตรง Shopee ได้ด้วยนะเห็นไหม ตรงนี้มันจะมีให้เราคลิกเข้าไปดูใน Shopee ได้ด้วยนะครับหรือว่าเราจะกดสร้างโพสต์เห็นไหมนี่ดูร้านค้านี่กดเข้าไปนะครับ เพื่อไปเช็คว่าถูกไหมกับที่เรากดใจไว้ถ้าใช่น่าใช่เห็นไหมครับเราก็ย้อนออกมาเนาะย้อนออกมาใน Facebook เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมย้อนเข้ามาใน Facebook แล้วนี่เราก็กดนี่ถูกใจตรงนี้ได้เหมือนกันเห็นไหมครับปุ๊บย้อนออกมา แล้วไปดูที่รายการโปรดนี่เห็นไหมมันก็จะมีสินค้าเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ให้เราก็ทำแบบนี้ แต่บางทีเนี่ยสินค้าบางตัวสมมติผมย้อนกลับไปใน Shopee นะครับ บางทีเนี่ยสินค้าบางตัวมันไม่มีเรา Copy ชื่อมาแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ระบบของเขาเนี่ยมันอาจจะยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีนี้ อันนี้นะครับกดคลิกเข้าไป แล้วเราก็กดคัดลอกนะครับนี่แบบนี้มานะ แล้วเราเอามาวางบางทีมันไม่ขึ้นต้องใช้คำว่าบางทีนะครับแต่บางทีมันก็ขึ้นเพราะว่าระบบตอนนี้ผมเชื่อว่าเขาน่าจะกำลังตรวจสอบอยู่ใช่ไหมมันไม่พบเห็นไหมครับพอมันไม่ครบเนี่ยเราต้องไล่ลบเอาเห็นไหมมันขึ้นไหมไม่ขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งไล่ลบดูว่า บางทีมันมีพวก emotion มีอีโมจิอย่างเงี้ยครับ มันไม่รู้จัก ระบบมันไม่รู้จัก เห็นไหมพอขึ้นมาเป็นนี้เจอเลยเห็นปะเราก็ไล่ลบแบบนี้แล้วเราก็กดถูกใจไว้ทีนี้เวลาเราจะไปเพิ่มสินค้าใช่ไหมครับ ผมจะเลือกพรมเช็ดเท้าเหมือนเดิมนะครับแล้วเลื่อนลงมารายการเห็นไหม รายได้ที่เราเลือกนะครับเพิ่มสินค้าเพิ่มสินค้า เห็นไหมมันจะมีรายการโปรดมาให้เราเลือกเลยผมก็กดเพิ่มตรงนี้เลยเห็นไหมแล้วพอเรากดเสร็จเพิ่มเสร็จปุ๊บให้เรากดเข้าไปที่แก้ไขอีกครั้งหนึ่งไปกดเปิดเป็นสปอนเซอร์นะครับและเราก็ไปกดบันทึกนี่ นะครับทีนี้ผมยังไม่ได้ใส่ข้อความเนาะผมก็ย้อนออกมา แล้วก็มาใส่ข้อมูลให้ใส่ทุกอย่างให้เสร็จนะครับ โอเคแบบนี้นะครับเช็คตรงปรับแต่งลิงก์ นี่ให้ดีนะโอเคเรียบร้อยนะครับถ้าขึ้นลิงก์แบบนี้โอเคครับ โอเคเลยนะเราก็โพสต์ได้ ก็แชร์ไปปุ๊บ นี่แม้เมื่อกี้ที่ผมแชร์นะครับ นี่ตะกร้ามันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ให้เราเห็นไหม โอเคปะ อันนี้มันก็ยังแชร์อยู่ ทุกคนลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับเทคนิคนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้เนาะสำหรับการทำนายหน้าของบ้านส้มและบ้านฟ้านะครับก็คือ Shopee Affiliate แล้วก็ Facebook Affiliate ใครที่สนใจคอร์สเรียนนะครับการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มผมสอนติดตะกร้าของบ้านส้มบ้านฟ้าไว้ก็แวะมาทักทายเรียนกันได้นะครับทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยหรือว่าลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับได้เลยแล้วเจอกันในคอร์สเรียนนะครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ